สวัสดีครับ มาพบกับ MITSUBISHI PAJERO สองจุดห้า นะฮะ เกียร์ออโต้ ดีเซลนะฮะ ปี สองพันสิบเอ็ด คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีจัดได้เต็มนะ ฟรีดาวน์ครับ ผ่อนประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อย ครับ หก ปีด้วย เจ็ดสิบสอง งวด รถสวยบางเดิมครับ ไม่มีชนหนักครับ มาพร้อมแม็กแต่ง ลายลูกโม่นะฮะ ทรงออฟโรดหล่อๆเลยครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะฮะ วิทยุเครื่องเล่นจอเปลี่ยนเป็น Android นะครับ มี cruise control นะตัวนี้ เบาะสภาพสวยนะครับ เบาะคนขับปรับไฟฟ้า เบาะไม่มีขาดไม่มีแตกนะครับ มีแอร์แถวหลังนะครับ คนนั่งไม่ร้อน เครื่องเกียร์ปกตินะครับ ขับทางไกลสบายครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนกิโลเมตรเท่านั้นนะ สนใจดูรถได้ที่เขตดอนเมืองนะครับ ซอยโกสุมลมใจกรุงเทพครับ โทร ศูนย์หกหนึ่ง สี่สี่สาม สองแปดสองเก้า